ประกายไฟแห่งการต่อสู้ที่เพิ่งถูกจุดขึ้นในใจของนลินเมื่อคืนก่อน ยังคงทิ้งร่องรอยไว้ในแววตาของเธอ การเดินทางออกจากป่าสนโบราณในวันต่อมาจึงเปลี่ยนไป หญิงสาวไม่ได้ก้าวเดินอย่างไร้จุดหมายอีกต่อไป ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวดระวัง
เจ้าดูไม่เหมือนยายเฉิ่มคนเดิมที่ข้ารู้จักเมื่อ2 วันก่อน
ฉันก็ไม่อยากเป็น แต่ถ้าการเป็นยายเฉิ่มคนเดิมหมายถึงการเกือบตายเพราะผลไม้สีสวย หรือยืนตัวแข็งทื่อรั้งให้ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ฉันขอไม่เป็นดีกว่า
ในที่สุดสมองของเจ้าก็เริ่มทำงานสินะ ดีแล้ว เพราะสิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้า อาจจะอันตรายยิ่งกว่าอสูรเงาพวกนั้นเสียอีก
คำพูดของเงาจันทร์เป็นจริงในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เมื่อม่านป่าเริ่มบางลง เผยให้เห็นเส้นทางดินที่ถูกบดอัดจนแน่น และไกลออกไป พวกเขาก็มองเห็นกำแพงหินสูงตระหง่าน มันคือสิ่งปลูกสร้างแรกที่นลินได้เห็นนับตั้งแต่หลุดเข้ามาในโลกใบนี้
นั่นมันอะไรนะ
เมืองศิลาทิศ เมืองหน้าด่านที่ใกล้ป่าต้องห้ามแห่งนี้ที่สุด เป็นทั้งจุดพักของนักเดินทาง และเป็นปราการป้องกันภัยจากในป่า เราต้องเข้าไปในนั้นเพื่อหาเสบียงและข้อมูล
ยิ่งเข้าใกล้ กำแพงหินก็ยิ่งดูน่าเกรงขาม ประตูเมืองขนาดมหึมาทำจากไม้ซุงท่อนยักษ์เสริมเหล็ก เปิดอ้าอยู่เพียงครึ่งเดียว มีทหารยามในชุดเกราะหนังสัตว์ยืนคุมเข้มอยู่สองนาย สายตาของพวกเขาคมปลาบ ราวกับเหยี่ยวที่จ้องจับหนู
ทำตัวตามปกติ อย่าแสดงท่าทีพิรุธ และที่สำคัญ ซ่อนสร้อยข้อมือนั้นไว้ใต้แขนเสื้อซะ อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด
ขนมจีบซาลาเปาร้อนๆจ้า ขนมจีบซาลาเปาร้อนๆจ้า
ทันทีที่ก้าวพ้นประตูเมือง กลิ่นอายของอารยธรรมที่คุ้นเคยก็ปะทะเข้าหน้า แต่เป็นอารยธรรมในรูปแบบที่เธอไม่เคยสัมผัส เสียงจอแจดังเซ็งแซ่ไปทั่ว แต่ทุกสายตาที่มองมายังนลินเต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้และไม่ไว้วางใจ
ทำไม ทำไมทุกคนมองเราแบบนั้น
คนแปลกหน้าไม่ได้เป็นที่ต้อนรับในเมืองหน้าด่าน โดยเฉพาะคนแปลกหน้าที่มาจากทิศทางของป่าต้องห้าม พวกเขามองว่าเจ้าเป็นเหยื่อ ไม่ก็ตัวปัญหา
ทั้งสองเดินลึกเข้าไปในเมือง เป้าหมายของพวกเขาคือโรงเตี๊ยมสักแห่ง แต่ทุกที่ล้วนเต็มไปด้วยสายตาหยาบโลน จนกระทั่งพวกเขามาถึงตรอกเล็กๆ และพบกับโรงเตี๊ยมที่ดูเก่าและโทรมกว่าที่อื่น ชื่อของมันคือคบไฟมอด
มีอะไรให้ช่วยหรือสาวน้อย
คือฉันอยากจะขอเปิดห้องพักสักคืนค่ะ แล้วก็ มีอะไรให้พอกินบ้างไหมคะ
มีเงินจ่ายหรือไม่
ฉันไม่มีเงินของที่นี่ แต่ฉันทำงานแลกได้นะคะ ฉันล้างจานได้ ขัดพื้นได้ ทำความสะอาดได้ทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> งานน่ะมีอยู่แล้ว แต่คนทำหายาก โดยเฉพาะคนที่ไว้ใจได้
ชายร่างสูงใหญ่ในชุดเกราะหนังเสริมเหล็กอย่างดีก้าวเข้ามา แผ่นหลังของเขามีขวานสองคมขนาดใหญ่พาดอยู่ แววตาของเขาคมกริบและเย็นชาราวกับน้ำแข็งในฤดูหนาว ผู้คนในร้านต่างพากันก้มหน้าหลบตา
หัวหน้านักล่า บรูตัส ผู้มีอำนาจที่สุดในเมืองนี้ อย่าสบตาเขา
มาจากในป่าเหรอ
ค่ะ
ไม่ยักรู้ว่าในป่ามีดอกไม้หน้าตาแปลกๆแบบนี้ด้วย มาคนเดียวหรือ
มากับแมวของฉันค่ะ
แมวหรือ ข้าไม่เคยเห็นแมวตัวไหนสุขุมได้เท่านี้มาก่อน โดยเฉพาะเมื่ออยู่ต่อหน้าข้า <laughs> ให้ที่พักกับอาหารนางไป ข้าจ่ายเอง
ทำไมล่ะคะ ฉันไม่รู้จักคุณ
ข้าชื่อบลูตัส และข้าไม่ทำอะไรให้ใครฟรีๆ ข้าแค่ลงทุน เพื่อว่าเจ้ามีของดีติดตัวมา ของที่อาจจะหลุดรอดมาจากในป่า
ฉันไม่มีอะไรหรอกค่ะ นอกจากเสื้อผ้าเก่าๆ กับแมวหนึ่งตัว
งั้นหรือ ก็ดี พักผ่อนให้สบายเถอะสาวน้อย เมืองศิลาทิศยินดีต้อนรับ แต่อย่าคิดทำอะไรตุกติกล่ะ เพราะในเมืองนี้ไม่มีอะไรที่รอดพ้นสายตาของข้าไปได้
พูดจบเขาก็หันหลังเดินออกจากร้านไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบอันน่าอึดอัด และสายตานับสิบคู่ ที่จ้องมองมาที่นลินด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จากความไม่ไว้วางใจ กลายเป็นความสงสัยระคนหวาดระแวง
เขาต้องรู้อะไรบางอย่างแน่ๆ เกี่ยวกับกุญแจมิติ
รู้หรือไม่ ข้าไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆ คือเขาสงสัย และความสงสัยของคนที่มีอำนาจ ก็อันตรายไม่ต่างจากคมขวานของมัน เราต้องรีบหาทางออกจากเมืองนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่การลงทุนของเขาจะเริ่มทวงถามผลตอบแทน
นลินหลับตาลง เธอรู้ดีว่าคืนแห่งการต่อสู้กับอสูรเงา เป็นเพียงบททดสอบแรก แต่การเผชิญหน้ากับบรูตัสในวันนี้ คือการเปิดฉากบททดสอบที่สอง บททดสอบที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมและสติปัญญา ไม่ใช่แค่พละกำลัง และเธอก็ไม่แน่ใจเลยว่าตัวเองจะผ่านมันไปได้หรือไม่